สวัสดีครับชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ของ Eddie นะครับ วันนี้เขตกับ Eddie มาทำบุญมาปล่อย ปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์ละทางโลกไม่ใช่ วันนี้เอ็ดดี้มาปล่อยเต่าแล้วก็มาปล่อย
ปล่อยหอย
หอยขมทำไมลงทำไมเราคิดมันปล่อยสัตว์แล้ววันเนี้ยเออยุนยุนอยู่ดีทำไมมึงคิดว่าจะต้องมาปล่อยมาทำบุญวะ
ก็ช่วงนี้เพื่อนรู้สึกจะเป็นช่วงดวงชงปะทะก็เลยพาเพื่อนมาปล่อยสัตว์แต่ว่าปกติ เอ็ดก็มา
มันมีเหตุที่คุยกันเมื่อวานแต่ไม่ขอพูดละกันเนาะ
เออ
มันมีเหตุที่คุยกันเมื่อวานเพิ่งคุยกันเสร็จเมื่อตอนกินข้าวเย็นใช่ปะที่ตอนไปเสม็ดนะฮะ
เออ อีกสองชั่วโมงปั๊บ
อีกสองชั่วโมงผ่านมาเจอเหตุการณ์เพิ่งคุยกันก็เลยแบบเอ๊ะแสดงว่าดวงมันไม่ใช่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้
ก็
สารภาพความจริงว่าอัดเป็นรอบที่สองครับเพราะว่าเมื่อกี้ลืมเปิดเสียง
ผ่านไปรอบที่สองเมื่อกี้ไม่มีเสียง ใช่แล้ว นะฮะก็วันนี้ก็โอเคครับเพื่อนมารับที่คอนโดแล้วก็ ทำบุญบ้างอะไรบ้างเพื่อมันจะดีขึ้นนะฮะ
ใช่ อ๋อแล้วก็สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ ใครที่คิดว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผมนะครับรับส่วนบุญส่วนกุศลไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่จริงๆคือสวยด้วยก็ต้องแบบ
สวยด้วยใจบุญด้วย
สวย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 ทั้งกายสวยทั้งใจจริงๆนะฮะ
ครับผม แล้วก็ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับว่าหน้าสวยๆอย่างนี้ เป็นลุคนะครับผม
<laughs> จริงคือแบบที่ไปเที่ยวเสม็ดน่ะคือมีแต่คนคิดว่าเขตกับเอ็ดดี้เป็นผัวเมียกันไงเป็นคู่จิ้นกันแต่ซึ่งไม่ใช่
ครับผมและคิดว่า ซึ่งเอสตัวใหญ่กว่า
แล้วเขาคิดว่าเขตเป็นลูก
ครับผม
เฮ้ยกู <laughs> เออนั่นแหละเออ <laughs> เนาะ
เออ
เออ
บือบือเมื่อกี้บือ ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้นะครับครับ
เออเขาคิดทุกคนจะคิดว่าเอ็ดดี้เป็นลับซึ่งมันไม่ใช่ไงอืมนั่นแหละ
เออ เอ็ดดี้เอ็ดดี้ได้แค่เครือข่ายเดียวนะครับ
อืม
แต่ของเขตนี้เขาจะเป็นเอ่อ
สอง สองซิม
สองซิมนะครับผมยังไม่ได้แก้อินนี่นะครับผม
นะฮะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอ็ดดี้ต้องกลับไปนอนด้วย
อืมอืม
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวจะอัดมาให้ดูอีกนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ทำบุญก็ขอให้ บุญที่ทำ ไปส่งถึงส่งให้เพื่อนๆทุกคนได้รับบุญเหมือนกันนะครับ
ครับสา
ครับสวัสดีบ๊ายบาย
ธุ
เอ็ดดี้บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว